สวัสดีครับทุกคนสวัสดีกับรายการพ่อเอื้อใจกล้านะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เราจะพาทุกคนมาดูการ react ดูกับเพื่อนๆของการแข่งขัน MasterChef ครั้งแรกนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับตอนนี้เอื้อเปิดบ้านของเอื้อเองนะครับเพราะอันนี้เอื้อซื้อบ้านใหม่เลยนะครับเดี๋ยวพามาดูกันครับตอนนี้นะครับก็ถึงแล้วอันนี้น้องพบนะครับน้องพบ สวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ยโอ้ย
คนรับใช้
อันนี้บ้านใครครับอันนี้คุณซีตองนะครับทุกคนถ้าใครเห็นแล้วอาจจะเห็นกันในรายการนะครับอันนี้บ้านของคุณซีตองนี
ไม่ใช่บ้านเราไม่ใช่บ้านเราอย่าพูดคำว่าบ้านเรา
่ อะไรบ้านของใครอะ
บ้านของใครเขาก็ไม่รู้
โอ้ยได้ข่าวว่าบ้านหลังนี้นะครับราคา188 ล้านบาท พบแก้ผ้าให้พี่ดูหน่อยอะเราเล่นน้ำไปเราไปแก้ผ้าให้ดูหน่อยเร็วๆแก้เลยแก้เลยเร็วๆวันนี้เราก็มาดูการแข่งขันครั้งแรกเทปแรกเราต้องใส่รองเท้านี้ด้วยอ่ะนี่อันนี้วิวนะครับวิวดีมากแล้วตอนนี้เราก็จะมานั่งแก้ผ้ากันตรงนี้แล้วก็ดูนะครับแล้วตรงนี้เราก็จะกระโดดลงไปเลยนี่วิวบ้านคุณซีตองอันนี้น้องพลอย น้องพลอยนะจ๊ะอันนี้คือใครอยากเห็น FC เดี๋ยวจะขึ้น IG ของทุกคนไว้ให้เลยนะครับ สวยอะแก้ผ้าเร็วๆเร็ว one piece two piece เร็วๆ <laughs> นี่คุณโต๊ดนี่คุณโต๊ดอันนี้คุณโต๊ดเดี๋ยวมาดูกันว่าคุณโต๊ดจะเป็นยังไงนะครับในรายการนะครับอันนี้กูอัดไว้เบื้องหลังการดูแบบ recap การดู MasterChef ครั้งแรก
เออเดี๋ยวกูขายของก่อนกูทำขายของหลายอย่าง
ขายอะไรอามา
น้ำจิ้ม
<laughs> เดี๋ยวมึงจะรู้ทุกคนเดี๋ยวจะมารู้ว่า EP ไหนเดี๋ยวจะเจอน้ำจิ้มพี่โต๊ดพี่โต๊ดอยากขายมากน้ำจิ้มนี้ดีมากนะครับทุกคนแต่จะมีเพื่อนๆมาอีกหลายคน มั้งนะครับหม่อมพาทัวร์หม่อมพาทัวร์
คือบอกว่าตาเบา
แล้วก็ชอบเมื่อกี้เนี้ยอันอย่าเดินทางนู้นนะทางเดินแม่บ้าน ชอบมาก
ๆโอ้โห
ยัง
อันนี้เป็นหนังฟ้าแบบ
อันนี้ก็ อันนี้ก่อนช่วงที่เราจะดู MasterChef กันเราก็ต้องมาดูที่พักของเราก่อนนะครับวิวอันนี้นะครับเดี๋ยวตอนขึ้นเนี่ยเราจะกระโดดจากตรงนี้ไปตรงนู้นนะครับแล้วก็ข้างล่างนี่เราจะแข่งวิ่งกันนะครับ วิ่งผลัด
เออมาแข่งวิ่งกันไหมพี่เอื้อสักรอบหนึ่งเอาไหม
เอาไหมล่ะ ถ้าแข่งเอาไหมล่ะแข่งใครชนะ
เอาป่ะ ใครแพ้เบียร์ขวดหนึ่ง
โอ้โหกินให้หมดขวดก่อนเอาให้ได้ก่อน ได้ข่าวว่าคออ่อนใช่ไหม
<laughs>
ได้ข่าวว่าที่บ้านบอกว่าห้ามกินแอลกอฮอล์ด้วย
ไม่ได้ห้ามกินเขาก็ถามว่าที่นี่กินไหมเฉยๆครับ
เราจะกินได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ตอนนี้นะครับมีนางเงือก2คนนะครับยังไม่ทันได้ดูเลยเนี่ยเดี๋ยวก็เหนื่อยก่อนหรอกเดี๋ยวคืนนี้เราก็จะมาเล่นแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็จะมางมเหรียญกันอันนี้น้องพบเราดูเซ็กซี่น้องพบเนี่ยเขาจะบอกก่อนว่าเขาชอบพกห่อหมกมาให้ทุกคนดูนะครับในรายการนะครับ ย้ำเลยนะครับในรายการน้องพบนี่ห่อหมกใหญ่มากทำห่อหมกอันนี้ก็คือห่อหมกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวรอดูห่อหมกนะครับทุกคน <laughs> โอ้โห โอ้โห โหผ่านมาดิ โอ้โหผ่านมาเร็วๆ ตอนนี้นะครับเป็นเวลาใกล้จะ6โมงและอีกประมาณ5นาทีนะครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปดู masterchef กันนะครับเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับนี่ปะ
เอาเพลงมาแดกก่อน
มาแล้วเชฟมาแล้วมาแล้วทุกคนมาเชฟมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเยี่ยมอีกแล้ว
เหี้ยอีผมอ่ะอีผมไม่ยอมมา
อีผมมา ตามเลี้ยงผมหน่อยตามเลี้ยงผมหน่อย
เอา
ก็ถ่ายเหมือนกันตรงนี้
สรุปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮลิโคเนีย
ดังหน่อย
มึงคงเงียบก่อน
ดังยังไงอ่ะ ดังไม่เป็นอ่ะ
อะไร
สตอรี่เบียร์
อุ้ย
ได้รับความนิยมสูงสุดจากทั่วโลกที่จะเป็น โอ้ยขนลุกยังไงไม่รู้อ่ะ
เร็ว
โอ้ย แต่คนอื่นเขากะปิเต็มเลย
กูก็กะปิ ทุกคนจะบอกว่าข้างในนั้นคือเป็นจริงหมดเลยนะ
มีอะไรไม่รู้อะมันห้อยลงมาผมก็เลยนึกถึงแบบภาคเหนือผมเลยว่ามันต้องนึกออกแล้วล่ะ
เอ้า ตอนนั้นคือตื่นเต้นมากเลยตอนข้างในกูจะแบบจะหยิบอะไรดีวะอะ
ล้นชิบหายมาเลย
หยิบไปมั่วมากเลยตอนนั้นของมันหายอ่ะ
อีโตนออกเยอะมากเลยอะอีดอก
มึงตัวขโมยของ
คุณจะทำได้เหรอครับ
ทำได้ครับไม่กลัวแค่3 รอบ 4 รอบเนี่ยยังไงต้องเข้าได้แน่แหละเพราะรายการไม่น่าจะตัดออกเขาเป็นคนเก่ง
เอา
แล้วกูโดนอะไรอีก
ง่ายๆแต่ทุกคนทันครับเมนูง่ายๆแล้วคุณจะเข้ารอบได้ไงครับ
บางทีมี shot feel รู้เว้ยมันตอบไม่
เอาเอี้ยโฆษณาเฉยโอ้โห เป็นคนเก่งครับผมจะบอกก่อนนะครับไม่ว่าเป็นคนเก่งครับ
20 นาที
โอ้ยแต่20 นาที มึงขี้บ่น
เนี่ยตาม step ทุกอย่างครบเรามันมีความสามารถไงทุกอย่างก็ปั๊บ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 
ใจเย็น
ฟัง
ใจเย็นใจเย็นนี่สัตว์ ตีเยอะเนาะ
มาแล้ว
ครับข้าวอูตกครับ ดูในทีแบบว่าตกใจปลอมปะเนี่ยเชฟมาคุณเลือกครับเฮ้ยอย่างนี้จริงๆอ่ะผมเห็นคุณคุยเล่นไปเรื่อยเลยอ่ะ คุณจะทำได้เหรอครับ แต่นี่ก็มีรสชาติทุกอย่างมันก็เหมือนกันหมดอยู่ที่ใครทำ
กูเก่งอ่ะ
เมนูง่ายๆแล้วคุณจะเข้ารอบได้ไงครับ เข้าแน่นอนครับ มันเป็นน้ำพริกที่
เอาแล้ว
นี่ต้องมีด้วยแววตรงแววตา
มึงบอกน้ำพริกของแม่เหรอ
เดี๋ยวเจอมากแต่ว่า
ขอให้โชคดีครับสาธุครับเชฟ พูดตรงๆว่าไปต่อไม่เป็น
โอ้ยน้องพลอยร้องไห้อ่ะ
ต้องรู้จักมัน แล้วใช้ในปริมาณที่พอเหมาะ
มันผ่านมาแล้วลูก
โอ้ย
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 มึง
อีกคนนี้เร็ว
เออร้องไห้ทำไมครับมูถาม
ลองมาแล้วมาแล้ว
เขาข้ามกูไปก่อนเลย
ลองเพื่อ ลองเพื่อ
สะเทือนใจ
มาครั้งแรกแล้วก็ออดิชั่น
มาก
ผมได้ผ้ากันเปื้อน
อาม่าดูอยู่หรือเปล่าครับ
อาม่าอาม่า
ตอนนี้อาม่าอยู่ปะ
ดูอยู่
มั่นใจมาก เราคิดว่าน้ำพริกอันนี้จะนำพาเราได้ผ้ากันเปื้อนใน5คนแรก
เอ้ยเฮ้ย
ช็อตนี้กูหัวเราะ
ร้องไห้แล้ว
อุ้ยซาวมา
เอ้ย
ซาวมา
มือมันตอแหล
เดี๋ยวมันซาวมาให้ shot feel เว้ย
แต่อันนี้กูโดนด่ากูบอกเลย
ความสมดุลต้องมีในพริกกะปิเพราะฉะนั้นถ้าทำอะไรให้ชิมก่อน
อ้าว
อันนี้น่ากระเทียมไปครับ
กระเทียม นะคะ
ผักมีบางส่วนที่เป็นผักลวกยังอยู่ในโจทย์ ส่วนน้ำพริกเผาเนี่ย
ติดหัว
คุณปรุงได้อร่อยมากค่ะ
เอาผ้ากันเปื้อนไปฟาดเมียให้หน่อยนะ
ใครที่ติดตามเอ็มมาจะรู้ว่าเอ็มใช้มาหลายปีมากแต่ตอนนี้ปรับสูตรใหม่ผิวอีโกเวลาทาเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความสว่างออร่ามีความเงาให้รู้สึกว่าหน้าเด็กเพราะว่ามันมีสารบำรุงทำให้หน้าเด็กสารบำรุงมาจากดอกไม้6ชนิดที่สำคัญไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ผิวแพ้ง่ายผู้หญิงผู้ชายผิวคล้ำผิวสีใช้ได้หมดจ้ะมันจะปรับใส่1ระดับ1หลอด219 บาท SPF 50 PA บวกบวกบวกไม่เหนอะหนะที่สำคัญแตกตัวเป็นน้ำนะจ๊ะไม่เหนียวเหนอะหนะเป็นตัวบำรุงด้วยกักน้ำไว้ในหน้าทำให้หน้าเนี่ยดูนุ่มเด้งตลอดเวลาและที่สำคัญใครที่แต่งหน้าทุกวันตัวนี้มันจะเป็นเหมือน primer ช่วยเบลอรูขุมขนด้วยนะจ๊ะทำให้หน้าเราเนี่ยติดทนเครื่องสำอางได้แล้วก็จะบอกว่าทาซ้ำระหว่างวันได้ด้วยจ้ะใครสนใจนะจ๊ะสั่งซื้อได้ตามนี้เลยจ้า
ชีตองเข้าไปแล้วจ้าชีตองได้ไปแล้วจ้า
ร้อง
เออร้องทำไมอ่ะสร้างซีนอีกแล้วว่า
ร้องเพื่อ
คนสร้างซีน
แล้วเนี่ยกรรมการเชื่อและผมเชื่อว่าคนดูก็จะเชื่อ
อยากเบียร์เต็มเลย
และคนที่3ที่จะได้รับผ้ากันเปื้อนก็คือ
ไข่บอมปะ
ลีตา
แกก่อน
ลีตาก่อน
ค่ะ
คนที่สี่
และคนที่สี่ที่ได้รับผ้ากันเปื้อนก็คือ
คิดเลยถ้าเกิดเฮงเมื่อไหร่เราจะกรี๊ดแล้วผมจะวิ่งออกไปข้างหน้าเลย
เริ่มถอดใจแล้วหลับตาแล้วอ่ะคิดแล้วว่ารอบต่อไปมันอะไรวะ
บอมครับ
รีบเลยรีบเลย
ได้ข่าวว่าอยู่บ้านเนี่ยภรรยาเป็นหัวหน้าครอบครัวใช่ไหมครับ
เอาแล้ว
ผมไม่ได้เสียระบบ ผมเป็นช้างเท้าหน้า แต่เมียเป็นควานช้าง
สรุปวันนี้คุณทำชนะใจเมียแล้วใช่ไหมครับ
ครับ เดี๋ยวผ้ากันเปื้อนไปปิดปากเบียร์ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครั้งแรกผ่านไปว่าหนักแล้วเดี๋ยวเจออันที่สองทุกคนมันหนักมาก ยินดีกับคนที่ได้เข้ารอบไปด้วยนะคะยินดีด้วยนะครับคุณตองนะ ตอนนี้นะครับ EP แรกก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับดีใจสำหรับคุณบอมแล้วก็คุณซีตรองด้วยนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าเอื้อจะผ่านเข้ารอบหรือเปล่าใน EP ต่อไปนะครับแต่ว่าคลิปเนี้ยเพราะเราไม่เก่งไงเข้าใจไหมต้องยอมเพื่อนสองคน ก็เดี๋ยวรอดู EP ต่อไปนะครับแต่ว่าคลิปนี้น่าจะแค่เอาแค่ EP แรกก่อนพอนะครับ
แค่นี้ก็ซีเยอะพออยู่แล้วเธอ
แหมแต่มึงเข้ารอบไงแต่กูไม่เข้ารอบไง โอเค ตอนนี้ก็บรรยากาศการ enjoy แล้วนะครับแล้วก็ร้องเพลง เราไม่ได้โกรธกันนะครับทุกคนเรามั่นหน้าใส่กันเฉยๆนะจ๊ะ <laughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบปัญหาชีวิตนะครับตอนนี้ ไป
เอาอะไรนะ
แล้วแต่เลย
อะไรไอ้ข้าวอะไรพี่อะ
ข้าวอะไรวะ
เอาเลขเหอะเอาเลขขนมหวานอะ
แล้วแต่ อยาก
เอาเลขเอา
ใหม่เอาเลขใหม่16เหมือนเดิม6ครั้ง
ไป1 ถึง 6
2 3 4 5 6
7 8 9 10
11 12 13 14 15 16
17 18 19 20 21
22ถูกแล้ว
22
23 24 25 26 27 28
29 30 31 32 33 34ไปไง
35 36 37 38
ไม่ครบอ๋อนับเท่าไหร่ก็ได้
ใช่
39 40 41 42 43 44
45 46 47 48 49 50เฮ้ยเดี๋ยวนะ50
51 52 53 54 55 56
57 58 59 60
61เอา61ไป
2 6 3 6 4 6 5
ได้โต๊ดไอ้สัตว์ได้
กูไม่รู้
เอาแล้ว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 เฮียบอมเอาแล้วกูแม่งตกใจเลยกลัวมึงโดนว่ะบอม
ร้องเพลงก็ร้องไม่ได้
ไป1 2 3
แล้วกูไปแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเมียดูแล้ว
หวานทานง่าย
หอมเหรอ
ไป1 2 3
ปลาโลมาหนึ่งตัว
กระโดดน้ำหนึ่งที
จ๋อม
ปลาโลมาสองตัว
กินแล้ว1 2 3แตกแล้ว
no no
กิน
แล้ว
ห้ามช่วยกันด้วยจ้าห้ามช่วยกันด้วยจ้าเอาไง เอาไง
ลอง
เอาเร็วๆยังไม่ทันปลาเรามา3ตัวอีดอกแรกแล้ว
วาย
ไม่ไหวอ่ะ
กินลูกกิน
วายอย่า
ลอง
ลูกกินลูก
อ้อน
อึบเดียวแล้วแค่นี้แหละเราอ้วกใส่หน้าซีตองไปเลย1
อึ๊บเดียวเลย
2 3 1 2 3ฮึบ1 2 3ฮึบ1 2 3ฮึบเอา เร็ว
อ่ะอีบอมครึ่งหนึ่งอีบอมครึ่งหนึ่ง
ก็บอมครึ่งหนึ่งไปบอมครึ่งหนึ่ง
เท
เอาแหละผัวเมียคู่นี้มันซวยแน่ตั้งเลย
เลขอันตรายก็ได้มา
ปลาโลมาหนึ่งตัว
เลขอันตราย
ปลาโลมาหนึ่งตัวแล้ว
ปลาโลมาหนึ่งตัวไป
กระโดดน้ำหนึ่งที
จ๋อม
ปลาโลมาสองตัว
ปลาโลมาสองตัว
ปลาโลมาโดดน้ำเลย เฮ้ย ยอก
โอเคไหมอ่ะ
ไอ้บอมไปแล้วไอ้บอมไปแล้ว
9 ปีไอสัตว์ไม่แดกแล้ว9 ปี 10 ปี
คือแต่ว่าบอมหน้าไม่แดงพบคืนยังหน้าธรรมดามากนะพบโคตรเก่งเลย
พี่ขอโทษนะครับ
อะไร ฮะแล้วเอาคอไปตั้งกับพื้นทำไมเมื่อกี้นะคืออะไรวะ
มุกอะไรอ่ะมุกอะไร
คืออะไรจะเรียกอะไร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ปล่อยมายังเอ่ย ตอนนี้ทุกคนหายหมดแล้วนะครับ
ไม่ชอบพี่เอื้อเลย
หายหมดแล้วจ้าตอนนี้ทุกคนหมดแล้วจ้า น้องพลอยไม่ชอบเลยพี่อ่ะพูดไปก่อนอ่ะพูดถึงดราม่าก่อน
เอื้อแซะหนูทำไม
เอาไง
ไม่ชอบ
<laughs> เอาไงอ่ะงั้นกินเหล้าจบ
ล้อเล่น เรารักกัน
เรารักกันดราม่าทำไมก่อนทุกคนดราม่าทำไมก่อนอันดับแรก
ไม่มีอะไรเลยทุกคน หรือเปล่า
อุ้ยพลอยแรงอยู่นะพูดก่อนเลย
ไอ้แล้วเขาหายไปไหนกันนะ
อ่ะพลอยอ่ะงั้นพลอยกินแล้วอ่ะจบ อุ้ย <laughs> โหเก่ง
ป้าน้องไม่กินเหล้า
โอเค นะครับหลังจากที่เราได้ไปดู MasterChef ใน EP แรกกับเพื่อนๆของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับและในตอนนี้นะครับเอื้อก็ได้เป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันได้ผ้ากันเปื้อนใน MasterChef นะครับทุกคนเราดีใจมากนะครับที่ได้เพราะว่าเราฝึกซ้อมเยอะมากเราพยายามเยอะมากเราสู้จริงๆอ่ะนะครับฝากติดตามเพื่อนๆเอื้อด้วยนะครับที่เราไปดูกันมาแล้วก็เป็นกำลังใจให้เอื้อด้วยนะครับก็มีอะไรก็ใจเย็นๆนะครับค่อยๆคุยกันนะครับค่อยๆเม้นค่อยๆว่านะครับบางทีสิ่งที่เราเห็นกับสิ่งที่เรารับรู้นะครับอาจจะไม่เป็นเหมือนกันนะครับทุกคนก็คิดดีๆนะครับเราไม่ควรไปด่าใครว่าใครนะครับโอเคเราบอกไปแค่นี้ดีกว่านะครับฝากติดตาม MasterChef Thailand ซีซั่น6นี้ด้วยนะครับเชื่อว่าทุกคนเต็มที่นะครับเอื้อเต็มที่แล้วก็จะพร้อมพัฒนาแน่ๆนะครับอะไรที่ทำไม่ถูกใจทุกคนนะครับก็ขอโทษไว้ตรงนี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันอย่าเม้นด่ากันก็พอนะครับไปละครับบ๊ายบายครับ